สวัสดีครับทุกคน
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับฟรีไฟอีกแล้วนะคะ
ครับผมผมไตต้นนะครับผม
ครั้งนี้ หนูพายค่ะ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องฟันแฟมแก๊งด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจพวกเรานะคะ
ครับผมไปกำลังใจพวกเราด้วยไป ต่อไปนะครับเราจะไปเล่นหมวดอะไรดี
เราจะเล่น
ให้พายเลือก
เราเล่น ทั่วไปหรือว่า สี่ วี สี่ หรืออะไรแล้วแต่โอเค
มาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ หนึ่งสองสามเริ่มโอเคครับเริ่มแล้วครับทุกคน
เลย อันนี้ครั้งนี้นะคะให้ไตตันเล่นค่ะ
เงี้ยว
โอ้ยอย่าโชว์อย่าให้เห็นท่าดิเราท่าน้อยมากเลยอ่ะทุกคน
ครับทุกคน ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอาย ผมยังน้อยกว่าอีกผมเต็มหมดเลยอ่ะผมน้อยมากเลย
เพราะว่า
ทุกคนครับผมไม่สายฟรี
เราเราก็ฟรีนะคะแต่ว่าเคยเติม เคยเติมแต่ไม่ถึงกับเติมเยอะอะไรเป็นเป็นพันเป็นหมื่นอะไรประมาณนี้
ใช่ครับทุกคนผม
เติมสุดขีดอะ
ผมสายฟรีครับแค่เติมนิดเดียว จริงๆแล้วผมพูดจริงๆนะ
ใช่ใช่ไม่ใช่แต่เติมอะเติมสุดขีดใช่ไหม
ผมเติมแค่ห้าพันเองนิดเดียว
อืม ใครไม่ได้ห้าพันใครอยู่ในหนึ่งพันเฉยๆอีกด้วยนะคะ
ผมเติมนิดเดียวครับทุกคนไม่เติมเยอะ
ไม่รู้ว่าใครฝีมือใช่ป่ะไม่ต้องไปเติมก็ได้หรอก
ครับ
เออแต่ว่าถ้าถ้าถ้าได้ผ้าปักธงก็คือดี ถ้าได้ผ้าปักธงแล้วเราใส่ชุดแบบชุดธรรมดาหรืออะไรก็สวย
ถูกเขาลบแน่นอน
เขาด่าเรา
ด่าได้ไง เขาจะด่าราชาหรอพี่เองแต่ผมจำไม่ได้ พูดอะไรอ่ะ
<laughs> เราอยากเป็นราชาเหรอเท่
ทำไมราชาหรอที่ก็ไปขอราชาหรอที่ดิ เค โอ นะครับเฮ้โอเคนะครับทุกคนก็ เราจะลงที่ ที่ ลงที่ไหนทุกคน
ลงเลย
โอ้ วิอย่าดิ
<laughs>
เรายิงบ้าจี้มันโดนจริงนะ แล้วบ้าจี้มัน ลงเลยลงเลยอะไร ทุกคนครับ ไม่ตายไหม
พุ่งไม่ต้อง ไม่พุ่งเราจะไม่พุ่ง
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
มันลดความเร็วก็เร่งความเร็ว
เกตพี่มาสักกี้
มีวันไปเฮ้ยเมื่อกี้มันบอกสังหารแล้วน่ะ
สอง เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ มาเจอรถอีแตน
มันมันเรียกอย่างนี้เหรอ
ตุกตุกแล้วตุกตุกไม่ใช่อีแตน โอเคครับทุกคนได้กระเป๋า
ในกระเป๋าในกระเป๋าไม่ใช่มีแบงค์พัน
กระเป๋าซองนะครับผม ร้องอีกแล้ว กระเป๋าสามทุกคน
เก็บไปโอ้ยไอวอ ไอวอก็มา
ก็มาดิครับ
นี่คือพายชอบไอเนี้ยชอบไปยิงถังไอสีฟ้า
วิ่งครับ
ยิงเลย
ผมเดินไปใกล้ๆ กด
เฮ้ย
แค่นี้อะไร อ้าวทีนี้ผมก็มองทางไม่ค่อยเห็น
มันเอาไว้แอบศัตรูได้นะคะเอา
ครับผม เราแอบศัตรูได้แต่ศัตรู
บางคนอาจจะรู้แล้ว
นะครับ เราแอบศัตรูได้นะครับแต่ศัตรูจะเจอเรานะครับโอเค
<laughs> ตลก อืม
เวเรกูนะครับ
ชอบใช้ปืนอะไรมากที่สุดคะตอนนี้
ผมหมอก็ ใช้ปืนอะไรก็ได้ครับที่ผมถนัด
หมายถึงยี่ห้ออะ
ยี่ห้อ
แบบชนิดของปืนชื่อปืนอะ
สองคว
พาย
ง เอ เค สกาแล้วก็ปืนฟาร์มาร์
พอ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 
ผมใช้ทุกปืน วี เอ วี ดับเบิลเอส ยังใช้เลยครับทุกคน
พายนะคะก็ใช้ฟาร์มาแล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด
ปืนคู่ผมยังใช้เลยครับทุกคน
หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดคือ
เจ็บเจ็บจริงๆ
เจ็ด
โอเค
คือมันยิงดีอะเลือดมันลดเยอะมากแล้วก็ไอ้นั้นอะที่เราชอบใช้อะสีขาวๆอะ ปืนนั้นเล็กอะ
เจ้าคนทุกคน เจอผิดคนไม่ใช่คนถังแก๊ส เอ้ยคนหรือถังแก๊สคนที่มาเมื่อกี้
คนคนตัวเท่าถังแก๊สใช่ไหมมารวม
ครับมันอยู่ไกลกับผม
น่าเมื่อกี้มีรถด้วยอ่ะไม่ยอมขับไปเอารถอ่ะ
มันเลือกแบนแล้ว
มีอุ้ยทำไมรอบนี้แบบไอ้นี้มากเลยอ่ะ
ชิวๆสบายๆครับ ชิวมากเลยครับทุกคนผมยังยิงไม่ได้สักคน
เพิ่งผ่านไปห้านาทีเองอะทุกคนดู
ดูดิครับแปดคนครับแปดคนครับ
แปดคนคือ
เป็นไงครับ เหลือเหลือเจ็ดคนครับทุกคน
ถ้ามีไอวอลลี่ตั้งเลยถ้าได้ยินเสียงอะไรตั้งเลยแล้วก็แบบทำให้ได้ที่สุดแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แล้วถ้าผมได้ยินเสียงเดินผมตั้งอะ
เออ อย่าอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมขนาดยะ
ทำไมล่ะครับ มียังเหรอ
ตัวเลือดลดไม่ใช่เลย
รถครับไม่รถครับพี่น้อง
เอาไอ้นั้นออกก็ได้ไอ้วอลอะ
แล้วคุณบอกผมเจออะไรผมไว้ผมตั้ง
ไม่ใช่หมายถึงแบบได้แบบมีกระสุนผ่านหัว แบบถ้าได้ถ้าได้ยินแบบได้ยินเสียงปืนหรืออะไรเงี้ยให้ตั้งไม่ใช่วางตลอดเวลา
อ๋อ ตุ้ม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 
ทางแดงยิงทางแดง
ผมตายนะที่มึงยิงอ่ะ
ได้สองควงได้สองควงไหม เย้
เฮ้ย
ไปยิงไกลๆ แบบ
แค่ลูกซองยิงก็
หัวแตก
ไม่แตกครับถังน่าแตกหัวไม่ได้แตกครับ
ทั้งแตกอะ
ครับผม ทุกคน
นี่เราไปพีคดีกว่าไหมไปพีคนี่เมื่อกี้พายไปพีคตอนที่พายเล่นอะคือตายเลยไปแป๊บเดียวตายไปพีคคืออันตรายสุด
เพียงครับคือจุดรวมคนนะครับ
เขาเป็นเมืองหลวงนะคะพี่หรือเปล่าเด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 า
ก็เดาเหมือนกัน
ไม่รู้ ใช้เทคนิคล้วนๆ
เป็นกุกกึ่งกลาง
เพราะเห็นมีคนลงเยอะเหมือนกัน
เพราะคงจะเป็นจุดกึ่งกลางแน่เลยทุกคนผมเจอรถแล้วครับ Let's go
เป็นรถรถอะไรนะ อันนี้คือรถอะไร
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะรถมันเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคน
รสสไปซี่
จำชื่อไม่ได้
รสชีส
เนี่ย คืออะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ช่วย
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะคนหายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเจอไก่กัด
เฮ้ย ดีจะได้เอาไปแลก นี่เดี๋ยวไปนั่งรถจี๊ป
มันแหลกอ่ะผมจะนั่งทำไม
จี๊ปอยู่ฝั่ง
เนี่ยครับรถผม อ้อย เขตปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น
จ้าเดี๋ยวพี่ไป เปิดด่านอีก
ภาษาอะไรครับ
ถึงพอดีเลยทุกคน กันเอ้ยเอ้ย
เสียง การจะนะผู้หญิง คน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 ทุกคนผมเจอคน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  คนครับพี่บัว
ได้
ผมเจอพี่กิ๊กครับ
โค้ด
ครับผม เป็นแค่คำสอบนิดนึงครับ
นิดนึง
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ทุกคนคือคนหาย
ครับ
คนหาย
คนไม่รบด้วยครับทุกคน ให้แจ้งความ
คนหาย
ให้แจ้งความ หมายว่าคนไม่อยู่ครับทุกคน
ไม่เข้าใจตรงนี้เหรอ
นอผมไม่รู้ครับพี่เติ้ลเข้าใจเลย คอมเมนต์มานะครับ
แต่ไม่ใช่ตรงนั้น คนละอย่างกันเลย
อืม พี่พาเล่นเกมอยู่
ชอบ
เฮ้ยจน เอาเลยทุกคนหนึ่งสอง
ชนอีกแล้ว
ชนไหนไหนชนไหนชน ชนหน่อย
ไม่ใช่ เอาปิดตาปิดตา
เอาหนึ่งหนึ่งสองสาม
ลี่อ่ะ คนหาย
นายคนหาย อะไรวะ ไอ้ไอ้พาย อะไรเนี่ยตกใจ มันตกใจ
คนหายคืออะไร ป้าจี้ขึ้นทุกวันอ่ะเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงยิงปืนไหมทุกคน
อ้าถูกยิงแล้วทุกคน
เห็นไหมโดนยิงคนขาดคน
คน
เฮ้ยเฮ้ยจอดก่อนไหมหรือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไปไปนี้นี้ รอบนี้ปิดตาไม่ได้แล้วนะคะเริ่มอันตรายแล้วเขตนี้แหละหอนาฬิกาอันตราย
ครับ ไอ้ดับแล้วจะลงน้ำเลยจะลง
อ้าว
หาคนไม่เจอ
สี่นาที
ดีเตอร์ตัดออกนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเวลาสี่นาทีตัดออกนะครับผม
ทีม
แอร์คองหมอง เงียบเฉยเลยอ่ะ
คือแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนคือแบบ คือแบบคนไม่มาหาเราหรือว่าเราไม่มาหาคนเหลือกี่คนแปดคนเหมือนเดิม
โอ้ทุกคนเข้าไปคุยไม่รู้เลยอะครับ
มันบั๊กหรือเปล่าอ่ะคนเหลือเท่าเดิมหรือว่าหาไม่เจอกันเอง
เย้แค่โอ้ โอ้ฉันใหญ่
น่าดูกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเต็มปุ๊บเลย เหลือจุดเดียวคือกระเป๋าไม่เหลือแล้วนะคะกระเป๋าเต็มแล้ว แล้วคนก็หายไปไหนหมดสังหารก็ศูนย์ไม่เจออะไรเลย
เหลือห้าคน What
ห้า
ผมถูกแน่เลยเหลือสี่คน
ห้าแล้ว
ผมว่าเหลือสี่คนแล้วทุกคนเชื่อไหม
เออเออถ้าเหลือสี่คนก็เหลือ
แล้วถ้าเหลือสี่คนแล้วเขามารุมผมมา
สี่รุมหนึ่งเออแบบจับกลุ่มสี่คน
แล้วอ้าว
ไม่ก็สี่หนึ่งคน แต่มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นอย่างที่ไตตันคิดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบคู่ก็ได้หรือว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่ง ทุกคนคือพายจะมีอะไรจะบอก
ผมเคยครับ
ไม่เคยเข้าหนึ่งหนึ่งเลยค่ะเพราะว่า ไม่ไม่ไม่มีใครเองนะไม่มีใครชวนเล่นหนึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่อยากเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าเสียวหัวแตกบ่อยมาก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเชิญแล้วกัน
พี่ต้องเชิญ แต่ปฏิเสธ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมค่อยเชิญพายนะครับ
เคยเล่นหนึ่งหนึ่งปะ
<coughs> เคยดิ
ไม่เคย
เล่นเล่นกับน้อง มีบัตรสร้างห้อง
เตอร์ เตอร์ระวังค่ะ พีกอ่ะอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอามาตั้งไอวอลมีไอวอลไม่ใช่เหรอไอวอลมาตั้งดิเฮ้ยเร็วๆตั้งไว้
โอ้ยมันโอ้ยระเบิดตาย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 ตกตายตกจะเขวง
โอ้โนแพ้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องคุณแฟนแก๊งด้วยนะครับ
ค่ะอยาก
อย่าลืมกดติดตามช่องคุณแฟมิลี่
Fun Family Gang นะคะ แล้วก็ Fun Family ก็ทุกอย่างเลย
โอเค
อยากอยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์
ฝากช่องฝากช่องฝากช่อง
คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรสำหรับวันนี้ก็
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องฟันแฟมแก๊งด้วยนะครับ
ทุกช่อง
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแบทโอโคโคแนนฟันแฟมิลี่ฟันแฟมิลี่สองแล้วก็ เยี่ยมใหม่ชวนเล่นแล้วก็อมเยี่ยมใหม่ชวนเที่ยวนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Stop stop stop
ไปแล้ว
นี่พี่บัวผมต้องเล่น
หืม